วันที่ สาม สิงหาคม หกสิบสี่ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังออกมาเปิดเผยเดตไลน์ในดีลของ แจ็ค กรีลิช กองกลางชาวอังกฤษของ สิงห์ผงาด แอสตัน วิลล่า ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่แข่งร่วมลีกว่าถ้าหากไม่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้นักเตะก็จะจรดปากกาขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรต้นสังกัดปัจจุบันออกไปแทนตลอดช่วงหลังที่ผ่านมา แจ็ค กรีลิช มีข่าวเชื่อมโยงกับยอดทีมสีฟ้าแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ภายใต้การนำทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมชาวสเปนที่พร้อมทุ่มเงินระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทเพื่อไปเสริมความแข็งแกร่งเดินหน้าล่าแชมป์รายการสำคัญในซีซั่นใหม่ทั้งการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและลุ้นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่รายการหลังได้แค่รองแชมป์แต่ทว่าล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูลูกหนังสุดแม่นแห่งตลาดซื้อขายออกมาพูดถึงดีลนี้ว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จำเป็นที่จะต้องจัดการดีลแจ็ค กรีลิชให้เรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้ถ้าหากยังไม่มีการเซ็นสัญญาในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้นักเตะจะเลือกต่อสัญญาฉบับใหม่มูลค่า สองแสน ปอนด์หรือประมาณ เก้าจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อสัปดาห์แทนนั่นเอง